เอาทีนี้เดี๋ยวเราไปติดตามโครงการแลนด์บริดจ์กันสักนิดนะคุณผู้ชม โดยคณะกรรมาธิการนะคะศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ สภาผู้แทนราษฎรค่ะได้มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดชุมพรระนอง เพื่อว่าไปติดตามโครงการแลนด์บริดจ์นี่แหละค่ะ ไปรับฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ติดตามงบประมาณความคุ้มค่าของโครงการค่ะ แต่ตะวานี้ที่ห้องประชุมกอสแมทศาลากลางจังหวัดชุมพร คณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็นำโดยนายสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิค่ะ ประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมด้วยนายวรภพวิริยโรจน์รองประธานคนที่สองนายธัญพรธนินวัฒนาธรรองประธานคนที่สี่และก็นางสาวรัชรัชนกซี่นอกนะคะโฆษกคณะกรรมาธิการได้เดินทางไปศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดชุมพรและก็ระนองค่ะ เพื่อติดตามการบริหารงบประมาณโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้และก็โครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยและอันดามันหรือว่าแลนด์บริดจ์นี่แหละค่ะ โดยมีนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายสุพรภูติเกียรติขจรผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง นายอภิชาติสารบันค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและก็นำเสนอข้อมูลค่ะ
ครับการลงพื้นที่ครั้งนี้เพิ่มมุงพิจารณานะครับในประเด็นสำคัญในเรื่องของภาพรวมนะครับ ลำดับระยะเวลาการดำเนินงานตามไทม์ไลน์นะครับของโครงการแลนด์บริดจ์ความคืบหน้าสถานะปัจจุบันนะครับพ้นการเบิกจ่ายงบประมาณการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับพร้อมกับการรับฟังปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ โดยตรงนะครับจากหน่วยงานในพื้นที่โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับได้นำเสนอศักยภาพของจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นประตูสู่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและรายงานผลการดำเนินงานการผลักดันการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสี่มิติเพื่อรองรับนะครับ เอส อี ซี ครับและก็โครงการแลนด์บริดจ์นะครับได้แก่การทางทางถนนเนี่ยมีการผลักดันเรื่องของการขยายทางหลวง ทางหลวงหมายเลขสี่นะครับเพชรเกษมครับและก็ทางหลวงสายสี่หนึ่งสายใต้นะครับเป็นแปดช่องจราจรโครงการขยายสี่ช่องทางจราจรทางหลวงสี่ศูนย์ศูนย์หกราชกรูดลังส่วนนะครับโครงการไทยแลนด์
ริเวร่า
ริเวรานะครับเรียบชายขว้างนะครับดำเนินการแล้วเสร็จครับแล้วก็มีทางด้านรถไฟกันบ้างครับรถไฟเนี่ยทางคูระยะที่หนึ่งนะครับประจวบชุมพรเปิดให้บริการแล้วนะครับทางรถไฟทางคูระยะที่สองชุมพรสุราษฎร์วงเงินอีกประมาณ สามหมื่นสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านกว่าบาทนะครับอยู่ระหว่างรอครม.อนุมัติโครงการรถไฟทางคูไทยไม่ชุมพรระนองนะครับเพื่อเชื่อมโยงแลนด์บริดจ์โดยตรงนะครับอยู่ระหว่างการออกแบบรายละเอียดนะครับแล้วก็ทางอากาศเนี่ยมีการยกระดับท่าอากาศยานชุมพรนะครับนะอยู่ระหว่างการดำเนินการขยายรันเวย์และก็โครงการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารไม่นะครับเพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้า และก็เที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับทางน้ำเนี่ยมีโครงการศึกษาความเหมาะสมออกแบบเบื้องต้นนะครับนะออกแบบเบื้องต้นโดยสนคแล้วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของภาคเอกชนในพื้นที่เช่นว่าหอการค้าสภาอุตสาหกรรม และการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว กาเห็นพองค่ะว่าโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยก็เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์พร้อมที่จะสนับสนุนให้เกิดขึ้น
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีบางส่วนของประชาชนในพื้นที่นะ
อืม
ออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็การเวนคืนที่ดินอาชีพประมงชายฝั่งการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมาธิการก็ได้รับฟังข้อเสนออย่างรอบด้านค่ะ และก็นอกจากนี้ก็ยังมีข้อเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเช่นว่าสสชนะคะ บี โอ ไอ กระทรวงคมนาคม แล้วก็กระทรวงมหาดไทย บูรณาการดำเนินงาน แล้วก็รายงานความก้าวหน้าให้จังหวัดทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อจะได้มีการขับเคลื่อนโครงการ เอส อี ซี และก็ แลนด์บริดจ์ สอดคล้องกับยุทธยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี รวมไปถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสามซึ่งภายหลังการประชุมค่ะคณะกรรมาธิการก็ได้เดินทางต่อไปที่จังหวัดระนองนะเพื่อไปติดตามการบริหารงบประมาณโครงการอันดามันเกตเวย์ที่บ้านทับลี่อำเภอกระบุรี
ครับ
เพื่อจะไปศึกษาความเชื่อมโยงของโครงการในฝั่งทะเลอันดามันต่อไปนั่นเองค่ะ
อืมนะครับก็เป็นโครงการสำคัญโครงการแลนด์บริดจ์นะครับเราติดตามเรื่องนี้อยู่โดยตลอดนะ
อืม ค่ะ